มองกล้องอย่างเดียว ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราร้อยไหมเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าด้านข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอยของการร้อยไหมเลยนะคะ แล้วก็หน้าไม่บวมไม่ช้ำด้วยนะคะ จะเห็นว่าโครงสร้างหน้าเนี่ย ยกขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น หางตายกขึ้นเบาๆนะคะ ดูไม่แปลกนะคะ แล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้นค่ะริมฝีปากยกขึ้นนะคะร่องน้ำหมากตื้นขึ้น แนวกรอบหน้าแนวจอลายชัดเจนขึ้น และที่สำคัญเนี่ยไม่บวมไม่ช้ำหลังทำนะคะ แล้วก็มาที่หน้าข้างนี้ค่ะ คืออีกข้างหนึ่งที่เราทำเสร็จไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่มีริ้วไหมไม่มีรอยบวมรอยช้ำนะคะ แล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้นค่ะร่องน้ำหมากดีขึ้น หน้าแก้มเต็ม หางตายกขึ้นเห็นไหมคะ องศาของหางตานะคะ ถูกจัดเรียงใหม่ยกขึ้นดูสวยงามขึ้น แล้วก็ดูไม่โป๊ะ ทีนี้เราจะมาถามความรู้สึกคนไข้บ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับประทับใจมากเลยครับ แล้วก็ชื่นชมในฝีมือของคุณหมอนุ่นมากครับ สมคำล่ำลือมาก <laughs> ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับทุกวันเลยตั้งแต่ครั้งแรกครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของการร้อยไหมประทับใจมากครับ กับ iFox Italy นะครับยังไงก็เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาใช้บริการที่นี่ได้เลยครับอทิตาคลินิกครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ได้ครับ